ฟาบ โดด ขึ้นจอมแล้วขึ้นจอมแล้วขึ้นจอมแล้ว โอ้
คัดไซส์นะครับอยู่คนเดียวคัดไซส์เลยครับ
เยอะเลยอะ ขึ้นจอม <laughs> ดีดถึงจอมเลย นี่ เก็บอย่างเดียวครับทีนี้ อันนี้กุลาดำ หวานแหสองโครมไม่รู้ สวยๆครับ นี่ มีทุกไซส์ครับ นี่ครับ ไหนดูมันกี่ตัวเนี่ย เออมีไซส์สวยด้วย มองไม่เห็นนะปิดฝาแน่นเกิน นี่
ช่วงเวลาดำสามตัว
ใส่ลงตรงนี้ กุ้งยังเป็น โอ้โห คีปเปอร์มีสองโลสี่ครับ ว้าว ตัวใหญ่มากครับนี่ ปลาไหลครับโอ้โหไม่คิดว่าจะมีโอ้โหโอ้โหโดนโดน มาดูข้างสะพานครับ น้ำก็ ลงเรื่อยๆครับ จะมีอะไรไหม หลมเปล่าเนี่ย เดินได้อยู่เว้ย ภาพ โอ้กุ้งตัวเล็กๆโดดเต็มนะครับ ไหน มีโดดในแหไหม นี่นี่นี่กุ้งตัวเล็กเยอะมาก อะไรวะ โอ้ นี่กุ้งขาว อะไรเนี่ยปลาเล็ก ปลาใบขนุน ลูกปลาเต็มเลยวะ ลูกปลา ลูกปลาขนุนเยอะมาก นี่มีลูกปูดำนะครับ ลูกปลาใบขนุนครับ หวานทีเดียว <laughs> เยอะมาก โอ้ปลาขนุนนั่นเลย มา
ตัว
ฮะ
นั่นแหละหวานได้ไหม
เคยมาหวานไหมได้ตัวไหม
ก็ไปงมซอกนั่น โอ้ยกุ้งหลาย
ได้ยังกุ้งหลายอ่ะ
แน่นอน โน่นตรงน้ำไหลแน่นอน
ชนมือเหรอ
เนี่ย
มีป้ายห้ามเข้าด้วย
แตก
เจอแล้ว โหเหนื่อย มา เดินมาแถวนี้ไม่ไหว ขอบขอบนี้หลุมลึกครับเมื่อกี้ผมเดินมาฝั่งข้างบน เดินง่ายหน่อย มาดูตรงนี้ นี่หลุมลึกมาก โอ้ปลาน่ะ หวานไม่ถึง ดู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  ดูดูดูกุ้งครับ โอ้กุ้งเยอะมาก ดูกุ้งครับ มีทุกไซส์เลย ดูเยอะมาก โอ้กุ้งครับ มา โดดขึ้นมา มีทุกไซส์เลยครับ น้ำร้อนๆ เอาเท่าที่ได้ครับ นี่กุ้งเยอะมาก โอ้ ขึ้นไปดูข้างบน ไหนโอ้เยอะครับ ขึ้นจอมมาก็เยอะนะ นี่เยอะเลย โอ้กุ้งทั้งนั้นเลยครับ นี่ ลูกปูม้า ไป นี่ โอ้ ดู เจอแต่ลูกมันนะ เล็กเกินไม่พอเก็บ นี่ สวยๆครับ ตัวไหนเก็บได้ก็เก็บ อันนี้ปลาบูครับ เนี่ยลูกปูม้า เยอะมาก เล็กเกินอ่ะ โครมนี่ก็ได้เยอะ นี่ ปลา โอ้โคมนี่ก็ได้เยอะครับ นี่ นี่ เยอะเลย มาหวานอีก ไม่ต้องล้างน้ำนะครับแห ปลาว่ายไปมา ลูกปลากระบอกนะ เอ้ย เจอกุลาดำใหญ่ไหม
ยังไม่เจอ
หวานก็ยังไม่เจอเลย เจอแต่ลูกมัน มา อีกสักโคมเลย ขยับเข้ากลางหน่อย โอ้เดินมาแถวนี้ร้อนมากเลย ฟาบ โดดแล้วกุ้งโดดแล้ว เนี่ยขึ้นจอมแล้วครับ ขึ้นจอมแล้วขึ้นจอมแล้วขึ้นจอมแล้ว โอ้ นอกแหในแหมี ทุกไซส์ครับ นี่
คัดไซส์นะครับอยู่คนเดียวคัดไซส์เลยครับ
เยอะเลยอะ ขึ้นจอม <laughs> ดิดถึงจอมเลย นี่ครับบนแหก็มีนอกแหก็มีในแหก็มี
ถ้าไม่รอดไม่ได้ทุกตัวแล้วหมดเลย
มีอะไรมั่ง ปลาเห็ดโคนก็เจอบ่อยมาก กุ้งไซส์เล็กๆครับลอดตาแหเยอะเลย เล็กเกินก็ปล่อยไป
ไป อะไรได้
อืมเอาเท่าที่ได้ เท่าไหร่เท่านั้นครับ ของธรรมชาติ ว้าวว้าว ว้าว รอบนี้ก็ไม่น้อยครับ เนี่ยจอมแหเป็นสิบ <laughs> มีทุกไซส์ครับ
สามโลตัวพูดปลาอะไรว่าขึ้นอย่างใหญ่
ลูกปลาก็เยอะมาก โอ้ นี่ เก็บอย่างเดียวครับทีนี้ อันนี้กุลาดำกุลาดำไซส์ไม่ใหญ่
เออ
เจอแต่ลูกมัน
อันนี้ไซส์ไม่สวยอ่ะ
กุ้งเยอะมาก น้ำลงเยอะไปเปล่า เลยไม่เจอไซส์ใหญ่
ไม่มันต้องให้หัวน้ำเดี๋ยวเราลงมามันขึ้นอ่ะ
ช่วงน้ำขึ้นอ่ะ
เออ เออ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  ปู
โอ้โห
มีฮอตปูแป้นเหรอ
<laughs>
ปูแป้นไม่เอาปล่อยมันไป
คัดเก็บเอาเลย
เอ้ยน้อง
คัดเก็บเอา
มาหากินหากินวิถีธรรมชาติ
วิถีพื้นบ้าน
อยู่พื้นบ้าน ไม่ต้องกลัวหมดครับ
ของธรรมชาติครับของธรรมชาติกุ้งหอยปูปลานะ อยากกินไม่ต้องเข้าตลาดครับมาหาเอา มีทุกอย่าง ให้หา นี่ สองโคมอ่ะโอ้ เกือบสองขีดแล้วมั้งเนี่ย กุ้งธรรมชาติครับ ล้างน้ำให้มันน่าดูหน่อย น้ำร้อนเลย <laughs> นี่ครับสองโคม หวานแหสองโคมไม่รู้ สวยๆครับ นี่ มีทุกไซส์ครับ
อันนี้ไม่มีใครรู้ เออทำไมปูใหญ่
อ่า
ช่วงนี้หลุมเยอะ
แดดก็ร้อน แดดร้อนมากครับตอนนี้
ช่วงนี้หลุมเยอะ
พักแป๊บเหนื่อย นี่ครับ ไหนดู มันกี่ตัวเนี่ย เออมีไซส์สวยด้วย มองไม่เห็นนะปิดฝาแน่นเกิน
ช่วงเวลาดำตามตัว
ใส่ลงตรงนี้ กุ้งยังเป็นอะ ใสเลย สีน่ากิน ผมแช่น้ำแข็งกุ้งขาวหมด <laughs> เหนื่อย
ในจบ
เหนื่อยมันมีลูกปลาติดตาแห โอ้เอา นี่ครับ จะเดินงม งมกุ้งครับ ได้แล้วตัวนึง แต่ไปโดน ปูดำก็สะดุ้งเลยไง
อืม
<laughs> หนีบทิ้งก้ามอะอะไรน่ะ
ปูมะ
เออได้ปูม้าอีกแล้ว ปูม้าเยอะมากครับ ไซส์ประมาณสามนิ้ว เมื่อกี้หวานตรงนี้ก็ได้ไปตัวนึง
ช่วงนี้ปูเยอะ
น้ำลงเยอะครับ อีกนานกว่าจะขึ้น หว่านแหไม่เหนื่อยนะมันเหนื่อยตอนหิ้วกล่องเดิน ลมลึกมาก เสียงเรือครับฝั่งนู้นเป็น คลองใหญ่ เดินขยับไปหว่านข้างหน้าหน่อย ว้า มาดูตรงนี้ครับ เยอะป่ะ น้ำไหลออกคลองข้างบ่อกุ้งลงมา เนี่ย โหกลัวจะมีแต่ มา กลัวมันจะมีปลาไอ้หนามหลังอ่ะ นี่เขาลงอวน ลงอวนเก่า ลงแล้วไม่เอาออก มา ฟาบ ดูโครมนี้ กุ้งโดดเต็มครับ โอ้ ขึ้นจอมเลยอ่ะ โอ้เยอะมากครับ นู่ โอ้โหไซส์สวยๆครับขึ้นจอมแหเลย โอ้ ขึ้นจอมนะครับ โอ้โห ตายตายตาย
โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเอ้ย
หวานแห เจอแต่ปลานี่ดูครับน้ำหลังอ่ะเต็มเลย โอ้โห แต่กุ้งก็เยอะครับ ดูปลาน้ำหลังอ่ะ โอ้โห ดู โอ้โห มีอะไรบ้างดูขึ้นไปดูข้างบน โอ้โห กุ้งก็เยอะครับดู กุ้งเยอะมาก แต่ว่าปลาเนี่ยโอ้โหน้ำหลังอะน้ำหลัง ติดตา โอ้โห ทั้งกุ้งทั้งปลาครับกุ้งไซส์สวยๆเลย ปลาน้ำหลังก็เยอะ เดี๋ยวคัดกุ้งก่อน หือ
บอกตรงนี้ปลาบอกงามอยู่นี่ชอบบอก
อุ้ย โดนหนาม เยอะมาก นี่อันนี้ปลาอะไรนี่ ขนุน โอ้โห สารพัดปลาครับ ดูดิ โอ้ย สางแหเพลินเลยครับแบบนี้ เนี่ย กุ้งก็เยอะ อือ ติดตาเลยครับ ปลาขนุนก็เยอะ ขนุน เก็บกุ้งครับ เก็บแต่กุ้ง ขนุนไส้สวย โดนหนาม ขนุนไส้สวยเลย ลุงลุงเขามาตัดลูกจาก โคมเดียวครับ ดู ดูโคมเดียว แช่น้ำไว้ กุลาดำเหรอ
ทั้งกุลาดำ
มันมาโดดเสียงดังจัง
กุลาดำหลายตัว
ได้เยอะครับนี่ก็ โลกว่าแล้วมั้ง
อืม
แล้วปูอะ ปูแป้นไอ้ปูอะไรนะ
ปูม้า
ปูม้า นี่ครับสารพัดครับ ต่างคนต่าง ได้หลากหลายครับ น้ำขึ้นครับตอนนี้ เมื่อกี้เดินมาน้ำยังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย น้ำขึ้นมาเป็นวาแล้ว
โอ้ คุณกับห้อนคือเขา น้ำห้อน
เต็มยังเต็มตะกร้ายัง
โอ้ยกับงูวะ
<laughs> โอ้โห ยก โดดออก
รอบสองมันรอบสองเนาะ
ก็ดอก
อันนี้รอบสองอ่ะรอบแรกเอาไปเก็บแล้วใช่ไหม
รอบแรกไม่ได้ชักกระตัว
อืมนี่ครับ
หรือได้ซ้ำนี่มั้ง
กุ้งธรรมชาติครับ
ได้บ่ได้ซ้ำนี่
งมเอานะเนี่ยโอ้ตัวใหญ่วะ
บ่ได้งมเลย ติดแห
นี่ก็เป็นโลแล้วครับโลกว่ามั้งเนี่ย
อีกตอนนี้
สวยๆครับ
ตัวเลยว่ามันงามนะ
<laughs> ผมหว่านแหมันหลากหลายอ่ะหลายไซส์เลยปนกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินข้างบนดีกว่าข้างบนมันจะเดินง่ายกว่า โอเค
คือที่ห้องเจ้